และนี่ก็คือทุ่งข้าวนะคะ ที่เมื่อสามเดือนนั้นน่ะ เราทำไปแล้วนะ เราจะถ่ายให้ดูว่านี่ก็ทุ่งข้าวอยู่เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็ทุ่งข้าวที่เราทำเอาไว้นะ นี่ก็ฝั่ง รอบนี่ไปหมดเลยเนาะ ข้าวจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ สามเดือนที่แล้ว นี่คือสิ่งที่เราพยายามมากนะ น้ำไม่มีนะคะ เราก็ยังต้องมาวิทน้ำกันตอนกลางคืนนะคะ พ่อต้องออกมาวิทน้ำตอนกลางคืนนะ ส่วนเราก็รดน้ำสวนในบ้านที่บอกว่ายุงกัด ทางฝั่งนู้นเลยต้นยูคาไปตรงนู้นก็ข้าวอีก ยี่สิบห้าไร่นะคะ ตรงนู้นเป็นของแถบเพื่อนบ้านเนาะ เราก็เลยจะถ่ายให้ดูเป็นที่ระลึกว่า ตอนนี้มันเป็นทุ่งข้าวอยู่เนาะ แต่ถ้าเดี๋ยวอีกหน่อยอะ ถ้าเขาขุดแม่น้ำตรงที่เราไปถ่ายตะกี้ไว้อะ อืม ขุดแม่น้ำตรงที่เราถ่ายไปถ่ายตรงตะกี้ไว้อะ ตรงนู้นเลย นี่ก็ห่างมาประมาณกิโลนึงนะ ที่เราเดินกลับมาเนี่ยแหละ นู่นประมาณต้นไม้ใหญ่ๆตรงนู้น อยู่คาตรงนู้น ก็จะเป็นแม่น้ำแล้ว ก็ไม่ได้ห่างไกลตรงนี้มาก เราก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณบริหารงานไม่ดีนะ ระบายน้ำมาไม่ดีนะ ทุ่งข้าวตรงเนี้ย มันก็จะพังทั้งหมดเลย แล้วเราก็เลยจะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกค่ะ